สำนักงานส่งเสริมการท่องเที่ยวกองทัพบก ได้จัดทำโครงการมัคคุเทศก์น้อยและมัคคุเทศก์ทหาร 3 ภาษา ไทย จีน อังกฤษ เพื่อเป็นการเสริมทักษะด้านภาษาไทย ภาษาจีน และภาษาอังกฤษ ให้กับเยาวชนและนักเรียนใน10ทหารบก เพื่อเพิ่มขีดความสามารถการเป็นมัคคุเทศก์นำชมและถ่ายทอดเรื่องราวประวัติศาสตร์ แหล่งท่องเที่ยวสำคัญในเขตทหาร โดยกำหนดให้อุทยานราชภัฏซึ่งเป็นอุทยานประวัติศาสตร์ ตั้งอยู่ที่ตำบลหนองแก อำเภอหัวหิน จังหวัดประจวบคีรีขันธ์ เป็นสถานที่ต้นแบบในการดำเนินโครงการ โครงการมัคคุเทศก์น้อยและมัคคุเทศก์ทหาร 3 ภาษา เป็นความร่วมมือของกองทัพบก ดำเนินการโดยสำนักงานส่งเสริมการท่องเที่ยวกองทัพบก ร่วมกับหน่วยงานของกองทัพบกในพื้นที่จังหวัดประจวบคีรีขันธ์ ได้แก่ ศูนย์การทหารราบ ศูนย์การกำลังสำรอง และโรงเรียนในสิบทหารบก วัตถุประสงค์เพื่อเพิ่มศักยภาพด้านภาษาให้กับเยาวชนและนักเรียนในสิบทหารบก ซึ่งมัคคุเทศก์น้อยและมัคคุเทศก์ทหารเหล่านี้ สามารถนำความรู้ที่ได้จากการอบรมแบบ3ภาษา มาเป็นประโยชน์ต่อการทำหน้าที่เป็นมัคคุเทศก์นำนักท่องเที่ยวทั้งชาวไทยและชาวต่างประเทศ เยี่ยมชมอุทยานราชภัฏถ่ายทอดเรื่องราวประวัติศาสตร์ วัฒนธรรม และประกาศพระเกียรติคุณของบุรพกษัตริย์ไทยให้แพร่หลาย นอกจากบทบาทหน้าที่อันสำคัญดังที่กล่าวมาแล้ว ในส่วนของมัคคุเทศก์น้อยและมัคคุเทศก์ทหาร ก็จะเกิดความภาคภูมิใจ และปลุกจิตสำนึกในการรักและหวงแหนบ้านเกิด อันเป็นหนทางหนึ่งในการพัฒนาท้องถิ่น และเพิ่มรายได้ให้แก่ตนเองครอบครัวและชุมชน รูปแบบดำเนินการ สำนักงานส่งเสริมการท่องเที่ยวกองทัพบก โดยพลโทชาญวิทย์ อัฏฐธีรพงศ์ผู้อำนวยการสำนักงานส่งเสริมการท่องเที่ยวกองทัพบก ผู้ซึ่งทำหน้าที่รับนโยบาย และสานต่อโครงการมัคคุเทศก์น้อยและมัคคุเทศก์ทหาร จนกระทั่งประสบความสำเร็จ โครงการมัคคุเทศก์น้อยและมัคคุเทศก์ทหาร 3 ภาษา ดำริโดยพลเอกสันติพงษ์ธรรมปิยะเสนาธิการทหารบก เริ่มแรกโครงการโดยพลตรีสุธีกรี ผู้อำนวยการสำนักงานส่งเสริมการท่องเที่ยวกองทัพบกท่านที่แล้ว ได้ดำเนินการสำรวจข้อมูลเพื่อเตรียมการในเบื้องต้น แต่ด้วยผลกระทบจากสถานการณ์การระบาดหนักของไวรัสโควิด -19 ในปี 2564 ทำให้โครงการต้องหยุดชะงักลง กระทั่งสถานการณ์เริ่มดีขึ้นในปี 2565 พลโทชาญวิทย์ อัฏฐธีรพงศ์ผู้อำนวยการสำนักงานส่งเสริมการท่องเที่ยวกองทัพบกท่านปัจจุบัน ได้สานต่อโครงการนี้ โดยเรียนเชิญอาจารย์ผู้เชี่ยวชาญด้านภาษาได้แก่ ภาษาไทย ภาษาจีน และภาษาอังกฤษ ทำการสอนออนไลน์ผ่านระบบ Google Meet ในวันเสาร์และวันอาทิตย์ ให้กับเยาวชนในจังหวัดประจวบคีรีขันธ์ 30 คน และนักเรียนจากชมรมภาษาต่างประเทศ โรงเรียนนายสิบทหารบกจำนวน 50 คน รวมเป็นนักเรียนผู้เข้ารับการอบรมในโครงการนี้ทั้งสิ้น 80 นาย พร้อมทั้งให้มีการฝึกปฏิบัติภาคสนาม โดยกำหนดให้อุทยานราชภัฏเป็นสถานที่ต้นแบบ ระยะเวลาดำเนินโครงการเริ่มตั้งแต่เดือนมกราคมถึงเดือนเมษายน 2565 ทำการเรียนการสอนทุกวันเสาร์และวันอาทิตย์ คิดเป็นชั่วโมงเรียนทั้งสิ้น 60 ชั่วโมง ภาษาไทยจีนจำนวน 40 ชั่วโมง และภาษาอังกฤษจำนวน 20 ชั่วโมง จนกระทั่งมีการประเมินผล ในส่วนของการฝึกปฏิบัติและประเมินผล จัดให้มีขึ้นในวันที่ 20 ถึง 22 เมษายน 2565 ณ โรงแรมซีพาย สถานพักฟื้นและพักผ่อนกองทัพบก จังหวัดประจวบคีรีขันธ์ สำหรับท่านอาจารย์ผู้สอนมีรายนามดังต่อไปนี้ ภาคภาษาจีนประกอบด้วย อาจารย์สายชน ชื่นชู อาจารย์อำนวยชัย ชื่นชู อาจารย์หยี่ หลุนจาง อาจารย์วีนา สุทธิพันธ์ ภาคภาษาอังกฤษประกอบด้วย ผู้ช่วยศาสตราจารย์ดร.นิสิต อินทมาโน มหาวิทยาลัยศรีปทุม อาจารย์บันทิตา อินทมาโน มหาวิทยาลัยธรรมศาสตร์ ผู้ผ่านการอบรมตามโครงการมัคคุเทศก์น้อยและมัคคุเทศก์ทหาร 3 ภาษา จัดเป็นผู้ที่มีความรู้ความสามารถ และมีคุณสมบัติได้รับประกาศเกียรติบัตรและเข็มมัคคุเทศก์ทหารอย่างมีเกียรติและภาคภูมิใจ อุทยานราชภัฏแห่งนี้ ได้รับพระมหากรุณาธิคุณจากพระบาทสมเด็จพระบรมชนกาธิเบศร มหาภูมิพลอดุลยเดชมหาราชบรมนาถบพิตร พระองค์ทรงมีพระบรมราชานุญาตให้ดำเนินการจัดสร้างขึ้น เพื่อเป็นศูนย์รวมจิตใจ แหล่งเรียนรู้ทางประวัติศาสตร์ เรียกอีกนามหนึ่งคือ อุทยานแห่งความจงรักภักดี โดยพระบาทสมเด็จพระปรเมนทรรามาธิบดีศรีสินทรมหาวชิราลงกรณ มหิศรภูมิพลราชวรางกูล กิติสิริสมบูรณ์อดุลยเดช สยามินทราธิเบศรราชวโรดมบรมนาถบพิตร พระวชิรเกล้าเจ้าอยู่หัว เสด็จพระราชดำเนินพร้อมด้วยพลเอกหญิงสมเด็จพระเจ้าลูกเธอ เจ้าฟ้าพัชรกิติยาภา นเรนทิราเทพยวดี กรมหลวงราชสารินีสิริพัฒน์ มหาวชิรราชธิดา ทรงเปิดอุทยานแห่งนี้ เมื่อวันที่ 26 กันยายน พุทธศักราช 2558 พ่อขุนรามคำแหงมหาราช ทรงสร้างชาติสร้างเมืองเรืองอร่าม สร้างอักษรปรากฏดูงดงาม ทั่วเขตคามต่างศรัทธาสาธุการ สมเด็จพระนเรศวรมหาราช ผู้องค์อาจเกรียงไกลเกินไขขาน กอบกู้ชาติเป็นไทยในก่อนกาล สร้างตำนานยุทธหัตถีศรีชาติไทย สมเด็จพระนารายณ์มหาราช ทรงสร้างชาติตามแนวทางอย่างยิ่งใหญ่ เปิดการทูตการค้าพาก้าวไกล สร้างหลักชัยเปิดบ้านสารสัมพันธ์ พระเจ้าตากสินมหาราช กอบกู้ชาติสร้างภาราประชาสรรค์ สถาปนากรุงธนบุรีศรีประจันเป็นขอบขันเมืองหลวงปวงประชา พระบาทสมเด็จพระพุทธยอดฟ้าจุฬาโลกมหาราช เก่งองอาจยอดทหารผู้ชาญกล้า สร้างกรุงเทพยิ่งใหญ่ในภารา จิตศรัทธาพุทธศาสตร์ฉลาดธรรม พระบาทสมเด็จพระปรเมนทรรามาธิบดีศรีสินทรมหามงกุฎพระจอมเกล้าเจ้าอยู่หัว พระสยามเทวามหามงกุฎวิทยามหาราชา ทรงรู้ทั่วเป็นปราชญ์ฉลาดล้ำ ดาราศาสตร์รู้แจ้งแสดงนำ แถลงคำทายทักประจักษ์จริง พระบาทสมเด็จพระจุลจอมเกล้าเจ้าอยู่หัวมหาราช สมเด็จพระปิยมหาราช ทรงเลิกทาสสร้างสุขคืนทุกสิ่ง สร้างประเทศทั่วเขตคามตามอ้างอิง มิเคยทิ้งทวยราชชนชาติไทย เสียดินแดนสุดแสนจะหมองหม่น จำต้องทนเพื่อรักษาชนส่วนใหญ่ มุ่งทำรงเอกราชเพื่อพ้นภัย มิอาจให้ชาติใดมาครอบครอง การที่ประเทศชาติมีความเจริญรุ่งเรือง มีความมั่นคง มีความเป็นปึกแผ่น และดำรงไว้ซึ่งความเป็นเอกราช ด้วยพระปรีชาสามารถ และพระมหากรุณาธิคุณของสมเด็จพระบูรพกษัตริย์ทุกพระองค์ พระองค์ได้ทรงนำพาประเทศให้รอดพ้นภัยอันตราย ทรงปกครองแผ่นดินด้วยหลักทศพิธราชธรรม นำพาซึ่งความร่มเย็นเป็นสุขมาสู่ปวงชนชาวไทย ตราบจนปัจจุบันนี้